สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิว กลับมาอีกแล้วนะครับผม เย้เย้ สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่เลยจ้านะครับผมกับของมักของชอบของครูมวลเลยนะครับ นั่นก็คือ Predator นะครับผมกับรูปแบบงานของ NECA อันนี้เป็นตัวล่าสุดเลยนะจ๊ะ กับเจ้า โอ้โหผมจะออกเสียงไงดีวะเนี่ยมันแบบ Boar นะครับหรือว่าเจ้าหมูป่านะครับไอ้เจ้าหมูป่ามหาภัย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 นี้เลยจ้าเพื่อนๆจ๋า นี่โอ้ยนี่ตัวล่าสุดเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็เห็นว่ารู้สึกว่าของเริ่มทยอยมาส่งให้กับเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับนะครับนี่ผมก็ได้มาเหมือนกันนะครับได้มาจากร้านพี่วินนะครับผมในราคาที่น่ารักมิตรภาพนะ นี่ราคามันจะแอบแรงนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้ผมได้มาจากร้านพี่วินคือราคาประมาณ รวมส่งแล้วมัน 1,500 เลยนะครับเหมือนตัวละ 1,400 หรือ 1,400 ปลายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้กับเจ้าโบรเจ้าหมูป่ามหาภัยเนี่ยนะครับ packaging สวยงามเลยเพื่อนๆ artwork ด้านหน้าสวยมากเห็นไหมครับเป็นภาพวาดแบบอย่างเฟี้ยวนะครับเป็นเจ้าโบรเนี่ยกำลังแบบวิ่งอยู่ในรถไฟใช่ปะเหมือนเป็นรถไฟฟ้าที่บ้านเขานะครับในยุคสมัยที่เป็นหนัง Predator ภาค 2 นะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ artwork ด้านข้างก็จะทั่วไปเนาะนะครับเป็น Predator 2 นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น artwork สวยๆนะครับเป็นของป้ายาของเราที่จะมีดูว่ามันออกมากี่ตัวแล้วเราก็จะโบในทำท่าอะไรยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็เป็น packaging ที่เปิดมาเป็น Window Box ปึ๊กแบบนี้ ปิ๊งปิ๊งนี่เลยจ้าก็จะเป็นเจ้าโบร ผมขอเรียกเจ้าหมูป่าแล้วกันนะผมมันออกเสียงยากเถอะ <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวพูดผิดไปยังไงนะครับผมเนี่ยนะครับโหสวยจังเลยว่ะนะครับอันนี้คือยังไม่ได้แกะออกมานะเพื่อนๆนะครับนี่อันนี้สวยงาม แล้วก็มี artwork งามๆแบบนี้นะครับผมนี่แจ๋ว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 อันนี้คุมวันได้มาแบบมือหนึ่งเลยนะได้แบบล่าสุดเลยจากของพี่วินนะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนๆได้เล่นกันหรือยังนะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับครูมวลอยากเล่นแล้วครับว่าด้านในนะครับมันจะสวยงามนะครับมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยจ้า ชุบ ไม่เลยมาแล้วจ้าเพื่อนๆนี่แหละครับผมกับเจ้าหมูป่ามหาภัย Boar โอ้ยเรียกยากเรียกเย็นไว้ชื่อไว้นะครับผมสำเนียงผมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับนี่เลยเพื่อนๆจ๋ามาเบลน้องมาเบลนี่ครับนี่คือแพ็กเกจของเขานะครับก็เหมือนกับ Predator NECA ทุกตัวแหละนะครับก็ของแถมก็มีตกจำพวกเนี้ยนะครับเป็นของแถมเดิมๆรู้สึกว่าตัวนี้มันจะไม่มีอะไรพิเศษนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่มีผ้าไม่มีพ็อปอะไรที่มันแบบต่างจากตัวอื่นสักเท่าไหร่ก็มีห่อมาเหมือนปกติเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะไอ้พวกลวดพวกนี้ก่อนนะเพื่อนๆมันต้องมีลวดพวกอะไรพวกนี้ไงเดี๋ยวคุณมวลขออนุญาตไปแกะลวดก่อนแล้วเดี๋ยวเอาน้องออกมายืนเนาะนะครับว่าหล่อๆจะเป็นยังไงบ้างนะขออนุญาตสักแป๊บนึงเพื่อนๆนะเดี๋ยวกลับมาครับ นี่เลยครับเพื่อนๆมาแล้วจ้ากับน้องหมูป่ามหาภัยของเรานะครับเบิร์นโอ้ยเรียกยากเว้ยนะครับนี่เลยจ้าเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ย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  detail นะครับเพื่อนๆ detail มันช่างแบบ โอ้ยบ้าบอคอละคังข้างฝามากๆนะครับผมกับเจ้า Predator นะครับเจ้าหมูป่ามหาภัยของเราตัวนี้นะเพื่อนๆนะ เฮ้ยเพื่อนๆในภาครวมนะครับแว็บแรกคือมันสวยและเท่มากเพื่อนๆดูสิเห็นไหมครับตัวงาน NECA ครั้งนี้เหมือนกับว่าเขาจะใส่ พวกสีสันความละเอียดในการทั้งทำลายตัวนะครับการ ระบายสีการลงสีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะดูละเอียดมากขึ้นนะเพื่อนๆนะผมมองว่าเฮ้ย มันเฟี้ยวอ่ะตัวเนี้ยเท่เท่เท่เพื่อนๆดูสิโอ้สวยจังเลยเว้ย นะครับเอามาเดี๋ยวขอพูดถึง detail ต่างๆหน่อยนี่เพื่อนๆ เฮ้ยเท่ว่ะเนี่ยเพื่อนๆดูดิเห็นไหมขนาดเรามองด้านหลังอ่ะมันยังสวยเลยอ่ะเห็นไหมครับ detail ต่างๆเขาเก็บมันเนียบมากนะเพื่อนๆเห็นไหมนะครับโดยเฉพาะไอ้แถวที่มันไอ้พวกลายตัว Predator นะครับผมเนี่ยผมมองว่าเขาลงเฉดสีดีๆมากๆนะแล้วมันมีความแบบมีความละเอียดมากกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆนะเนี่ยแล้วที่เห็นชัดเจนมากๆเพื่อนๆก็น่าจะเป็นในส่วนที่เป็นตะข่ายไอ้ตัวนี้มันมีตะข่ายและตะข่ายเพื่อนๆมันเป็นตะข่ายตัวแบบสีแบบ มันไม่ใช่เป็นสีดำนะครับมันจะเป็นตะข่ายสีเทาอมฟ้าฟ้าและเขาตัดสีตัดเส้นมาค่อนข้างที่จะดีมากปกติเขาจะตัดสีมาแบบเนาะงานอาม่าใช่ไหมมันแบบ <laughs> มันไม่ค่อยดีอ่ะนะครับแต่นี่มันตัดสีตัดเส้นออกมาดีจังเลยอ่ะเฮ้ยมันไอ้ตัวนี้เกินคาดนะ ตั้งแต่ไอ้เจ้า ไอ้พ่อมดหมอผีอะไรนั่นแล้วนะครับตั้งแต่หมอผีอะไรเนี่ย งานศึก NECA มันชักเริ่มทำดีขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยเพื่อนๆดูสิเห็นไหมครับรายละเอียด detail ต่างๆดีขึ้นเยอะกว่าเดิมมากนะครับโหสวยว่ะตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของจุดขยับนะครับจุดขยับของงาน NECA ก็เป็นจุดขยับแบบทั่วไปเดิมๆที่เพื่อนๆเคยเล่นกันเลยเนาะนะครับผมก็ขยับได้ปกติมากมายนะครับแต่อันนี้มันใหม่มันอาจจะค่อนข้างที่จะขยับยากแต่เอวผมจะพิ้วๆหน่อยนะครับผมซื้อ NECA ทีไรผมได้เอวพิ้วทุกทีเลยว่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ชอบได้เอวพิ้วเหลือเกินนะครับเนี่ยนี่นะครับคือ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเท่เท่เท่เนี่ยนะครับจุดขยับปกติเลยนะครับขยับเล่นได้ปกติอย่างที่เราเคยได้เล่นกันนั่นแหละนะครับแต่ครั้งนี้นะครับไอ้เจ้า ไอ้หมูป่าเนี่ยผมขอเรียกหมูป่านะครับไอ้เจ้าหมูป่าเราเนี่ยนะครับมันจะมีอุปกรณ์ที่มีความแตกต่างจากเพื่อนรุ่นเดียวกันค่อนข้างที่จะมีความ ยังไงดีเยอะอยู่จะเยอะไหมเพราะว่ามันเป็นการตัดทอนบางอย่างหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเช่น สิ่งที่หายไปอันดับแรกคือไอ้ตรงส่วนนี้นะครับไอ้ที่มันเป็นกงจักรตรงมือที่มันจะมีกงจักรฟริ้งออกมาตรงเนี้ยไม่มีแหละเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่มีมันจะมีเป็นเหมือนกับเป็นไอ้แขนแบบเนี้ยเหมือนกันสองข้าง นะครับมันเป็นแขนแบบเนี้ยเหมือนกันสองข้างเลย นะครับเนี่ย แล้วมันก็จะเปิดตรงนี้ได้เหมือนกันฟึกไอ้ตรงที่มันเป็นระเบิดเวลาผมไม่รู้ว่าผมเป็นของผมคนเดียวหรือว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหมดนะเนี่ยผมมีไอ้ตรงที่มันเป็นระเบิดเวลาอย่างเงี้ยสองอันเลยเนี่ยก็คือระเบิดคู่เลยนะครับระเบิดตัวเองตายคู่เลยนะครับแบบระเบิดกันให้สะใจไปเลยแล้วมันเปิดกันคนละด้านเลยนะเห็นไหม <laughs> เปิดกันคนละด้านเลยนะ เอาสิเอา แปลกๆดีเหมือนกันนะครับผมแต่ผมชอบสีนะเขาลงสีออกมาได้ดีนะครับ ไอ้สีพวกไอ้เกาะเกิดอะไรพวกนี้นะมันลงปัดเงินออกมาได้โอเคเลยมันเป็นเงินที่แบบ เงาแวววาวขึ้นมานะครับและส่วนหนึ่งที่มันสะดุดตาผมมากๆเลยก็คือในส่วนที่เป็นหน้ากาก เพื่อนๆดูหน้ากากหน้ากากสวยมากนะ หน้ากากมันเท่มากไอ้ตัวนี้เพราะมันเป็นหมูป่าใช่ไหมมันจะเป็น feel แบบ เหมือนจมูกหมูมั้งผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นทองอยู่ตรงเนี้ยนะครับที่เป็นในส่วนที่คล้ายๆเป็นส่วนที่แบบเก็บ กันมันสมองเขาไว้นะครับเฮ้ยสวยว่ะแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันก็จะมี เขาเรียกกันนะสายที่มันมีพวก กระดูกเล็กๆคาดมาเหมือนกันนะครับนี่ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วเหมือนกับว่ามันจะต้องถอดไอ้ตรงชุดเกราะอันนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยเหมือนถอดตรงนี้ได้แต่อาจจะต้องดึงหัวออกเดี๋ยวผมค่อยดึงอีกทีแล้วกันนะครับผมอยากได้เป็นเวอร์ชันที่มันแบบมันถอดอันเนี้ยนะครับมันจะได้ตรงเหมือนในหนังไงเพราะว่าในหนัง Predator ภาค2ไอ้เจ้าหมูป่าเนี่ยใช่ไหมเพื่อนๆที่มันออกมาเนี่ยมันไม่มีเกราะแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะมีเพียงแค่เหมือนกับเป็นหนังอะไรสักอย่างหนึ่งที่แปะแปะไว้แล้วก็ห้อยๆไปสะพายสะพายไว้นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนหนึ่งที่มันหายไปสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือไอ้ตรงส่วนที่เป็นเป้าเพื่อนๆมันเป็นส่วนที่เป็นกางเกงอย่างนี้เลยที่มันจะมีแบบนี้ให้กับทุกตัวสำหรับ Predator มันคล้ายๆกับเป็นกางเกงในอ่ะเป็นเหมือนกระจับ <laughs> นะครับแล้วมันก็จะมีอะไรปิดอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมหลายๆตัวก็จะมีเป็นแบบนั้นแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับเป็นแบบนี้เลยคือพวกใส่กางเกงในเดินโท่งๆเลยนะครับแล้วก็ไอ้กงจักรนะครับมีเป็นอย่างนี้เป็นคอนเซปต์เหมือนกันทุกตัวอยู่แล้วสำหรับ Predator ภาค2เนาะแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็น เกาะขาก็ปกติเกาะสนับแข้งตรงนี้นะครับเนี่ยผมจะเอวพิ้วๆหน่อยกรึบกรึบกรึบนะครับ ส่วนผมก็ปกติครับออกมาได้สวยงามบานตะไทยบานตะเกียงมากมายโอ้ย detail เป็นอะไรที่แอฟริตุ้ยมากๆนะเพื่อนๆนะสวยงามมากๆนะครับทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาพูดถึงของที่มีมาให้บ้างว่ามีอะไรบ้างที่เด็ดสุดเลยนะครับก็คือหัวชวิง นะครับหัวนะครับหัวที่เป็นแบบว่ารูปแบบของแบบ หัวแบบ จะกึ่งอ้าปากกึ่งคำรามนะครับแต่ครั้งนี้เพื่อนๆหัว NECA ครั้งนี้ผมเซอร์ไพรส์โคตรๆก็คือเขาทำสีออกมาได้น่าตกใจมากๆเฮ้ยทำไมมันทำสีดีจังวะ อันนี้ผมเองก็เพิ่งจะเห็นพร้อมกับเพื่อนๆนะเนี่ยเพราะว่าผมก็เป็นเพิ่งจะเล่นเหมือนกันเพิ่งจะ unbox เพิ่งจะเอาออกมาเล่นนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูดิในส่วนที่เป็นตา แล้วก็การลงสีฟันปากเฮ้ยมันลงสีดีกว่าเดิมเยอะจริงๆนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนี่เห็นไหมแถวขานไกลไหมครับเขาลงสีได้ละเอียดมากๆนะครับแต่ผมไม่ชอบไอ้ตรงที่มันเป็นส่วนในตัว X ตรงนี้แล้วมันดูแปลกๆนะไม่รู้อะนะครับผมแบบไว้ลงสีดีจังเลยว่ะนะครับส่วนคอนเซปต์หัวก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Predator ภาค2นั่นแหละนะครับก็หน้าอย่างนั้นแหละหน้าเดียวก็เลยแต่แค่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ตาผมแนะนำเพื่อนๆสังเกตที่ตาผมว่าเขาลงตาออกมาได้ดีมันลงตามาดีจัดเลยอะเฮ้ยทำไมมันทำดีจังวะหัวเนี้ย สวยว่ะคงจะแบบโดนด่ามาเยอะละมั้งไอ้เรื่องหัวที่เปิดปากอ้าปากเนี่ยบางทีมันทำมาไม่ดีเลยนะครับในการระบายสีโดยเฉพาะตาบางทีแบบมันดูแบบ ตาประหลาดอ่ะอันนี้แบบตาสวยจังเลยว่ะหน้าก็หล่อเฮ้ยดีดีตัวนี้ดีเขาท่าเขาท่าเขาท่าแจ๋วแจ๋วแจ๋วแหมอยากให้ทำอย่างเงี้ยไปให้เป็นอย่างนี้ทุกตัวในดีเดียวเนี่ยต่อมาก็จะเป็นในส่วนที่เป็นปืน นะครับเขามีปืนด้วยนะเพื่อนๆปืนติดหลังอ่ะเนี่ยไอ้ปืนติดหลังตรงเนี้ยแต่เขาเอาออกไว้เนี่ยกับปืนกับเป้ของเขาเนี่ยนะครับเป็นปืนนะครับเจ้านี่มันจะมีปืนพิเศษนะครับนี่เป็นปืนพิเศษซึ่งมันจะมีอย่างนี้ฟึบนี่เห็นไหมหมุนได้ด้วยนะครับเป็นโคตรปืนเห็นไหมปืนแม่งเบลเลอร์เลย <laughs> เห็นไหมครับปืนบอกเบลเริ่มเลยโอ้โหยิงทีได้แบบทำลายดาวเลยมั้งนะครับเนี่ยแต่มันจะงอกแงกกันนะเนี่ยแงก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 หน่อยนะครับแต่ปืนเนี่ยบอกใหญ่มาก detail ดีจังเลยนะครับปืนนี่ก็ detail ดีเนี่ยรายละเอียด detail สวยงาม detail ดีจังเลยว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋วดู detail เพื่อนๆ ให้ดูชัดๆโอ้โห detail ดีเว้ยมันทำดีเว้ย คือมันตัดบางอย่างออกไปมันก็แถมมาด้วยปืนนะนี่ปืนเขาเป็นแบบนี้นะรูปแบบแพ็กเกจแบบนี้เก็บกึ๊บนี่ฮันนะเฟี้ยวดีซะเหลือเกินนะครับแล้วก็ต่อมาที่แถมกันมาทุกตัวคือหอกงองอนะครับเป็นหอกงองอที่เกือบจะหักแล้วนะครับหอกงองอกับหอกที่เป็นแบบ หอกแบบเก็บไว้นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ให้มาทำไมแล้วทำสีใหม่นะเป็นสีทองหมดเลยพวกไม่ปัดได้บัตรอะไรมาทั้งนั้นแล้วในส่วนที่เป็นมือนะก็เป็นมือต่างๆที่มีให้มาปกติเลยนะครับของมือของ Predator ที่ต้องมีกันทุกตัวนะครับก็เป็นจริงๆมือพวกนี้มันสามารถเล่นด้วยกันได้หมดนะมันเหมือนสีมันเห็นเหมือนกันหมดเลย แล้วก็มีไอ้กงจักรอันนี้มันเป็นคอนเซปต์ของภาค2จริงๆนะไอ้เจ้ากงจักรอันนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมก็ชอบนะในตอนที่มันผมเห็นครั้งแรกผมก็มองว่ามันโคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็จะมีไอ้ส่วนที่เป็นปืนใช่ไหมเพื่อนๆปืนที่ติดกับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับก็ติดมาตรงเนี้ยมันมีมาให้2ข้างเพราะมีอันนี้มา2อัน นะครับก็เลยมีมา2ข้างเลยเนี่ยเป็นปืน อันนี้ผมจำได้เป็นปืนยิงตะข่ายไหมถ้าจำไม่ผิดเอ้ยไม่ใช่เด็กปืนยิงตะข่ายอยู่ตรงขาเขาไม่แถมปืนยิงตะข่ายมาให้ตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้มันจะมีปืนตรงเนี้ย ไม่มีว่ะ มันไม่มีปืนยิงตะข่ายเนาะ อันนี้น่าจะเป็นปืน เลเซอร์สั้นๆเล็กๆอะไรมากกว่าเนาะเป็นปืนจรวดใช่ไหมเนี่ยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้กับเจ้า Predator Boar นะครับ Boar นะครับหรือเจ้าหมูป่ามหาภัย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 โอ้โหมันมหาภัยจริงๆเพื่อนๆแล้วมันโคตรเท่โคตรหล่อยิ่งเอามาเช็ดกับน้ำยาฟุ้งฟิ้งมายิ่งกระปุ้งกระปิ้งกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับสวยงามมากตัวนี้นะเนี่ยนี่ผมจัดท่าแอคท่าแบบเหมือนในหนังเลยนะ เพราะว่าผมชอบไปดูไอ้พวกภาพ behind the scene ของหนัง Predator ภาค 2 มากนะครับแล้วมันจะมีพวกการทำชุดการสร้างชุดอะไรของ Predator อะไรพวกนี้คือผมชอบดูอะไรพวกนี้ว่ะผมชอบดูอะไรแบบนี้แล้วก็เข้าไปหาใน Pinterest ก็พิมพ์แค่ว่าพิมพ์ Predator ภาค 2 แบบ The Movie มันก็ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วนะครับจะมีพวกภาพแบบเบื้องหลังเป็นภาพของ stunt ที่ใส่ชุดอะไรเงี้ยโดยเฉพาะ stunt ที่ใส่ชุดเจ้าโบรเนี่ยมันโคตรเท่เลยแกหล่อมากเลยนะ แกหล่อเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีคนที่ใส่ชุดใช่ไหมครับใส่ชุดที่เป็นใส่ชุดยางอ่ะนะครับแหม่เฟียวเฟียวเฟียวให้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามาป้ายยาเพื่อนๆนะอยากให้เพื่อนๆลองมีกันนะครับกับเจ้าโบรนะครับมันสวยดีเฟี้ยวดีนะครับผมเข้าท่าเลยนะครับแล้วก็เนี่ยเอามาเข้าเซตกับแก๊ง Predator ภาค 2 ซึ่งตอนนี้นะครับตอนนี้ตัวหัวหน้าใหญ่จะมาแล้วคือ Elder Predator กำลังจะตามมาแล้วนี่ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งตัวที่ผมรอมากๆนะครับกับเจ้า Elder Predator เนี่ยไอตัวนี้มันก็แบบออกมาก่อนรู้สึกจะมีตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะมีขนขนหน่อยไอตัวนั้นก็น่าโดนนะครับแล้วก็มีเป็น Elder Predator นะครับก็เลยมีเจ้า Blue หมูป่าออกมาก่อนนะจ๊ะออกมาไล่ล่าก่อนเลยเจ้าหมูป่าเนี่ยออกมาซัดกันคนอื่นกันก่อนเลยนะครับผมโอ้ยทำไมเขาไม่ลงสีละเอียดละเอียดแบบนี้กับเจ้าไอ้จังไอ้ไม่ใช่ Jungle นี่ไอ้เจ้า City Hunter ผมยังไม่มี City Hunter สวยๆนะเพื่อนๆนะครับผมยังชั่งใจอยู่ว่ามันลงสีไม่สวยแบบนี้ City Hunter มันเป็นตัวเด็ดนะมันเป็นตัวเอกของหนังอะ แต่ทำไมคุณไม่ทำออกมาให้ลงสีให้มันดีๆแบบนี้ผมอยากให้คุณลงสีดีๆแบบนี้ลงสีดีๆแบบนี้สิครับผมจะได้แบบเนี่ยผมชอบสีตรงนี้จังเลยตรงขาเนี่ยมันลงสีละเอียดดีจังเลยอะ อันนี้มันลงสีจนแบบ หน้าตีอะนะครับแต่พอ City Hunter ตัวพระเอกตัวเด่นของเรื่องพวกลงสีได้แบบกระดอยมากนะครับผมแบบโอ้ เซ็ง นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ลงสีดีๆแล้วมันก็ทำออกมาหลายล็อตในเจ้า City Hunter 2-3ล็อตละก็ลงสีไม่ work สักทีเนี่ยลงสีแบบนี้สิครับ ราคาขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ผมก็ยอมนะครับแต่ขอให้ลงสีดีๆแบบนี้และอยากมี City Hunter เขาเหมือนกันนะครับผมเคยมีอยู่ตัวนึงแล้วตอนนั้นที่มีมันก็ไม่ค่อยสวยไปล็อต2แล้วมันก็ขาไม่เท่ากันด้วย ผมก็เลยบอกโอ้ยเซ็งใจมากนะครับโอ้สวยงามก็สำหรับตัวนี้เอามาป้ายยาเพื่อนๆกับคนที่ค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้กับ Predator ภาค 2 ผมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนเพื่อนที่ชอบดูหนังเรื่อง Predator ภาค 2 มากๆนะครับแล้วก็คลั่งไคล้มากใครจะบ่นว่าหนังแย่หนังห่วยยังไงผมไม่สนนะครับสำหรับผม Predator คือ Predator ผมมาดู Predator ผมไม่ได้มานั่งดูดราม่าของหนังสำหรับผมแค่นี้ผมก็ happy แล้วนะสำหรับ Predator ขอให้ทำมาเหอะขอให้ทำมานะครับสำหรับครูมวลขอเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Predator ตลอดไม่ว่าจะเป็นตัวไหนยังไงก็ชอบหมดนะครับตั้งแต่ไอตัวที่เป็นไอ้อะไรนะไอ้ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆ Predator 2018อ่ะ ไม่2018ป่ะวะน่าจะใช่มั้งไอ้ที่เป็นตัวใหญ่ที่เป็นนักล่า Predator ผมก็ยังโอเคกับมันนะทั้งๆผมก็ยอมรับผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะแต่ผมก็โอเคนะครับดูไปนานๆก็ชินๆคุ้นๆตาเนาะ <laughs> นะครับแต่อย่าง Predator ภาค 2 ไม่ต้องกลัวครับความเคยชินของครูมวลมันมาอยู่แล้วเพราะครูมวลโตมากับม้วนวิดีโอนะโตมากับหนังพวกนี้โดยเฉพาะไอ้ฉากตอนหลังตอนท้ายดูบ่อยมากแล้วเพิ่งมารู้ตอนโตว่าอ้าวที่แท้มันมีฉากที่เต้นกันด้วยแล้วฉากในตำนานนะครับพวกเต้นกันในยานอ่ะยานแดงๆอ่ะเพื่อนคงได้ดูแล้วเนาะที่เป็น behind the scene ที่ Predator เขามาเต้นกันอ่ะ ผมดูแล้วผมชอบเด้อผมก็ชอบแล้วมันฮาดิแล้วมันก็เฟี้ยวอ่ะนะครับเป็นคนใส่ชุดยานแล้วก็เต้นกันส่งท่ากันอะไรกันเขาท่าชอบอ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับครูมวลก็จะเอาของมาอวดให้เพื่อนประมาณนี้นะครับกับงาน NECA Predator นะครับผมกับเจ้าหมูป่ามหาภัยนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย